ประเทศไทยเรานะครับ เป็นประเทศแห่ง การทำเกษตรกรรมนะครับ หลายๆส่วนในประเทศไทยก็ ปลูกข้าวได้นะครับ เรียกว่าเป็น กระดูกสันหลังของชาตินะครับ เวลาว่างๆก็ชอบไปเที่ยวทุ่งนานะครับ เห็นสีเขียวแล้วสวยสบายตานะครับ เนาะ มานั่งทานข้าวดูวงดูวิวนะครับ ที่ทุ่งนาสบายตาสบายใจจริงนะครับ ตอนนี้นาเขียวงามมากเลยครับ ไปแล้วครับ เราไปนากันดีกว่านะครับ เดี๋ยว ไปหาอะไร ไปกินที่ทุ่งนากัน ตอนนี้ข้าวเริ่มงามแล้วนะครับ ข้าวเขียวขจีแล้วเนาะ อีกน่าประมาณสักเดือนหนึ่ง ข้าวก็น่าจะตั้งท้องนะครับ อ่า สักสองเดือนข้างหน้านะ ก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิถีชีวิตชาวนากันนะครับ ดูว่า ข้าวนาเขียวขจีเป็นยังไง ดูกันเลยนะครับ